สวัสดีค่ะ แม่พามาดูเด็กๆนะคะ วันนี้เรามาดูว่าใครมาป่วนน้องๆ คนนี้ค่ะถุงทอง ไม่รู้มาช่วยแม่เลี้ยงน้องหรือว่ามาป่วนน้องไม่รู้ค่ะ คอยแต่จะขู่น้องอยู่ตลอดเวลาเลย แต่ดูอีกทีก็เหมือนอยากจะเล่นกับน้องค่ะ แต่ว่ามีเสียงขู่น้องตลอดเลย สาวน้อยถุงทองนะ ส่วนเด็กๆเพิ่งกินอาหารเสร็จค่ะ แล้วก็อยู่กันแบบนี้เลย แต่งตัว น้องๆพากันหลบหมดเลยค่ะ เล่นคนเดียว ถุงทอง สาวน้อยเล่นถุงทอง เล่นคนเดียว แล้วใครนะ อยู่ในนี้ คนนี้ใคร ทองแท้เหรอลูก ทองแท้อยู่ข้างใน หลบพี่ถุงทองเหรอลูก อ๋อ หลบพี่ถุงทอง พี่ถุงทองกวนน่ะ ไปกวนน้องตรงมุมโน้นแล้วค่ะ ไปสะกิดสะกิด แล้วมีเสียงขู่ แล้วก็เล่นอยู่คนเดียว แต่ดูแล้วน้องก็ไม่ได้ทำน้องอะไรรุนแรงค่ะ น้องเหมือนกับแบบแค่ หยอกหยอกน้อง เหมือนกับตอนที่ทองทิวเข้ามาหาแรกๆอะค่ะ จะคอยเอามือตบตบน้อง หนูเล่นกับน้องไม่เป็นเหรอลูก หืม ถุงทองอยากเล่นกับน้องแต่เล่นไม่เป็นใช่ไหม ค่อยๆเล่นกับน้องนะลูกนะ น้องยังเล็กอยู่นะ แรกๆเด็กก็กลัวค่ะ แต่ไปๆมาๆเด็กก็ไม่กลัว กลัวไหมเนี่ย กลัวไหม กลัวไหมกระโดดใส่น้องในอุโมงค์เนี่ย กลัวไหม หืม แม่เปลี่ยนมุมให้น้องใหม่อีกแล้วค่ะ แม่เอา เอากรงออกไปนะคะ จะได้ที่จะได้กว้างๆหน่อย เพราะว่าตอนนี้เด็กๆเล่นกรงแบบว่า ล้มเละไปเลยค่ะ แม่ก็เลยไม่เอา ก็เลยเอาออกไป น้องจะได้มีที่วิ่งเล่นเยอะๆนะ จะได้ บ้านช่องจะได้กว้างขวางขึ้นมาหน่อย ถุงทองไปอยู่ในบ้านค่ะ อุ้ยน้ำแม่ อย่าเอามืออันนี้ตากันลูก ไหนแม่พาไปดูคู่เอกค่ะ สองคนนี้นะ ถุงทอง ดูสิน้องจะยอมไหม น้องก็ไม่ยอม พี่ก็จะขู่ มานอนขู่น้องทำไมลูก ถุงทองมานอนขู่น้องทำไม ไปไหนก็ไม่ไปค่ะ ถ้าแม่กำไรทองไม่อยู่นี่เขาอยากจะขึ้นมานะหาน้องๆ แต่ก็เล่นกับน้องไม่เป็น พอดีแม่เอาแม่กำไรทองไปขังไว้ในกรงค่ะ พอดีตอนนี้เขาหลับอยู่ เล่นกันเบาๆนะลูก ไหนพี่ถุงทองไปไหนละใช่ไหมลูก แม่ครับพี่ถุงทองไปไหนละครับ